มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ก่อนหน้านี้เราได้รับรายงานกันสำหรับผู้หญิงท่านหนึ่งนะที่ประสบอุบัติเหตุถูกทางเลื่อนในสนามบินดอนเมืองดูดขาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เสียขาไปหนึ่งข้าง
เสียขาไปค่ะเมื่อยี่สิบเก้า
อืม
มิถุนายนที่ผ่านมาก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลนาน สาม เดือน แล้วคุณหมอให้กลับบ้าน ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยว่าเขามีเรื่องของทัศนคติที่แบบยอดเยี่ยมมากนะแล้วก็เธอเล่าให้ฟังบอกว่าขาเธอเนี่ยไม่ได้กลับมาคืนแล้วก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่คนไหนต้องมาเสียงานมาตกงานเพราะเธอนะคะล่าสุดนะคะก็ได้มีการโพสต์คลิปอัปเดตชีวิตส่วนตัวผ่าน
ครับ ครับ อื ม ๆ ๆ
TikTok ด้วยชื่อว่า แอทสุพรนีเคสี่ห้าสี่ห้า เสียงสะท้อนก็คือเธอเนี่ยแม้จะเป็นผู้ประสบเหตุแต่กลายเป็นว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่กำลังท้อแท้กับอุปสรรคในชีวิตบางคนบอกว่าเรื่องที่เกิดกับตัวเองเนี่ยเล็กกว่าเรื่องของคุณนีเยอะแยะมากมายแต่กลายเป็นว่าคุณนีเนี่ยมาส่งพลังให้กับคนที่เจอปัญหาเล็กน้อยกว่าเธอ
อืม ครับ อืม อืม ครับ